สวัสดีครับ จากวิดีโอที่ถ่าที่ผ่านมานะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการของการเรียกชื่อสารประกอบอินทรีย์กันไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าเราจะเรียกชื่อพวกสารประกอบไฮโดรคาร์บอนกลุ่มที่เป็นแอลเคนอย่างไรนะครับ และอย่างเป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วนะครับว่าในโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์อาจจะมีโครงสร้างที่เป็นโซ่ตรง หรืออาจจะเป็นโครงสร้างที่มีโซ่กิ่ง หรืออาจจะมีโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นวงนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า ถ้าเกิดเราต้องการจะอ่านชื่อสารประกอบของพวกแอลเคนที่เป็นโซ่ตรงจะมีหลักการอย่างไรนะครับ พวกที่เป็นโซ่ตรงถือว่าเป็นโครงสร้างที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าในการเรียกชื่อจะประกอบไปด้วยโครงสร้างเพียงแค่ สอง ส่วนเท่านั้นก็คือ ส่วนของโซ่หลัก ซึ่งโซ่หลักเป็นการบอกจำนวนของคาร์บอนนะครับ แล้วก็คำลงท้าย ซึ่งคำลงท้ายจะบอกประเภทของสารประกอบอินทรีย์นั้นๆเนาะ เช่น เป็นพวกแอลเคน แอลคีน แอลไคน์นะครับ ใดๆก็ตามเนาะ ที่ไปดูวิธีการเรียกชื่อไปดูกันตัวอย่างกันนะครับ เราก็จะเริ่มจากการนับจำนวนของคาร์บอนที่อยู่ในโครงสร้างนั่นเองนะครับนะซึ่งสารประกอบอินทรีย์เนี่ยนะครับมีสารที่ขนาดเล็กที่สุดนะโมเลกุลเล็กที่สุดเนี่ยคือ ซี เอช สี่ มีเทน เพราะว่ามีคาร์บอน หนึ่ง ตัวแล้วก็จับพันธะกับไฮโดรเจน สี่ ตัว มีเทนนี้ก็เลยเป็นสารตัวที่มีขนาดเล็กที่สุดในสารประกอบอินทรีย์นะครับเนาะโอเคที่มาดูในโจทย์นะครับตัวอย่างการเรียกชื่อของแอลเคนโซ่ตรงอันนี้นะครับมีคาร์บอน สอง คาร์บอนครับคาร์บอน สอง คาร์บอนเนี่ยก็จะใช้เอสถูกไหมครับ ทีนี้ไปสังเกตในโครงสร้างพบว่ามีเฉพาะพันธะเดียวเท่านั้นนะครับก็คือ single bond เท่านั้นนะครับแสดงว่า เอส ตัวนี้จะต้องต่อกับ ane ก็กลายเป็นอีเทนนะครับนี่ก็คือชื่อของแอลเคนโซ่ตรงตัวแรก อันนี้ก็จะง่ายๆนะครับ ต่อไปครับ ไปสังเกตนะครับว่าในโซ่ของสารประกอบอินทรีย์ตัวนี้นะครับมีคาร์บอนเนี่ยทั้งหมด สี่ คาร์บอน สี่ คาร์บอนคือบิวตะถูกไหมครับ แล้วพอไปสังเกตในโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ชนิดนี้ ก็พบว่ามี single bond หรือว่าพันธะเดียวเท่านั้นเลยนะครับ แสดงว่าต้องเป็นพวกแอลเคนแน่ ๆ เลยนะครับ คาร์บอน สี่ ตัวบิวตะ เติม ane ก็กลายเป็นบิวเทน นะครับ กลายเป็นบิวเทนเนาะ บิวทาคือ สี่ คาร์บอน ตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็นแอลเคนนะครับ ก็เป็นการบอกว่าเป็นแอลเคนที่มี สี่ คาร์บอน ถ้าชื่อมาแบบนี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถเข้าใจได้เลยครับว่าเป็นการต่อกันของโซ่คาร์บอนแบบธรรมดาเลย บางครั้งหนังสือบางเล่มเนี่ยนะครับเขาก็จะเรียกชื่อของพวกนี้นะครับโดยการเติม n เข้าไปข้างหน้าแล้วก็มีขีดทีหนึ่ง ซึ่ง n ตัวนี้มาจากคำว่า normal ที่แปลว่าปกติทั่วไปนะครับ ปกติหรือว่าทั่วไป ก็จะเป็นโครงสร้างทั่วๆไปนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ สอง ครับ นอกจากนี้การเรียกชื่อพวกแอลเคนโซ่ตรงก็อาจจะมีมากมายเลยนะครับ อย่างเช่น มีเทน อีเทน โพรเพน บิวเทน เพนเทน เฮกเซน เฮปเทน ออกเทน โนเนน เดคเคน อันเดเคน โดเดเคน ไตรเดเคน เตตราเดเคน ไอโคเซน เฮนิโคเซน โดโคเซน ไตรโคเซน ไตรอะโคนเซนอะโคนเทน นะครับ เฮนไทรอะคอนเทน เตตราคอนเทน เพนตาคอนเทน นะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเลย แต่ระดับมัธยมปลายของเราก็อาจจะโฟกัสไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่สนใจจะเรียนต่อทางด้านนี้ก็อาจจะเจอสารที่เป็นแอลเคนโซ่ยาวๆเนาะในหมวดงานจำเพาะของเรานะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ให้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านชื่อแอลเคนโซ่ตรง เห็นไหมนะครับว่าไม่ยากเลยเนาะเราสามารถที่จะอ่านชื่อของสารประกอบแอลเคนแบบโซ่ตรงได้ง่ายๆเลยครับ ในคลิปหน้านะครับเราจะไปเรียกชื่อสารประกอบแอลเคนที่มีโซ่กิ่ง จะมีหลักการหลักเกณฑ์และกฎวิธีการที่เพิ่มเติมขึ้นไปจากเดิมอย่างไรบ้าง ให้ติดตามในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ